ดีทุกท่านนะวันนี้ก็ จะพาทุกท่านไปดูแม่แม่ห่อข้าวต้ม ที่บ้าน ของ โยมแม่เพื่อไปฝากน้องสาวที่ทำงานอยู่กรุงเทพ กลับมาบ้านไม่ได้เนื่องจากโควิดเนาะด้วยความคิดถึงด้วยความเป็นห่วง คนทางบ้านเนาะก็เลย ทำข้าวต้มนะเป็นข้าวต้มใบตองกล้วย เพื่อไปฝากลูก ฝากหลานที่ทำงานอยู่กรุงเทพให้มีอาหารกินอาหารรับประทานด้วยความรักด้วยความห่วงใยนะก็ พากันห่อข้าวต้มนะ ใบตองกล้วยนะก็พาทุกท่านมาดู วิธีการห่อ ซึ่งการห่อก็ มีหลายขั้นตอนปกติจะเป็นการห่อข้าวต้มมัด ใบมะพร้าวแต่ว่าวันนี้นะก็ห่อใบตองกล้วยนะใบตองกล้วย เพื่อไปฝากลูกฝากหลาน ที่ทำงานอยู่กรุงเทพนะด้วยความคิดถึง นะด้วยความคิดถึงจากพ่อจากแม่ที่ห่วงใยลูกที่ อยู่กรุงเทพเนาะ สถานการณ์โควิดกลับบ้านไม่ได้เลยต้อง มีขนมนมเนยมีอาหารไปฝากเพื่อให้กำลังใจลูกที่ทำงานอยู่กรุงเทพได้มีอาหารรับประทานกันเนาะญาติโยมก็พาทุกท่านไปดูกันเนาะ
ได้เก่า
อันนี้ก็ข้าวเหนียวผสมมะพร้าว ห่อใบตองกล้วยใบตองกล้วย
ครับมวย
ใบตองแล้วก็เอามาลนไฟ ใบตองสดๆถ้าอยากให้ดีก็ต้อง ตากแดดให้มันอ่อน นี่ก็งานรีบ งานรีบก็เลย มีการลนไฟ
เจาะเออลูกอ่ะอยู่
ลนไฟ แล้วก็นำมาห่อ
อ่ะ
เพื่อเป็นของฝาก
ลูกอ่ะด้วย อ่ะดูชอบ
<laughs> ให้คนที่ อยู่กรุงเทพ
เรื่องเหี้ยนะ นี่คือ
กินจูนต่อบ่เนาะ กี่กักตัวสิบสี่วันอีกเนี่ยเนาะ
กะจับ
จะพออะไร
แต่มาเล่าเหรอเขากะเตียจับ
อืม <laughs>
ฟักฟัก
แต่มาทอริงฟังคนตุ้ยเตกเอาไว้
เอ้ยเกียงนี่
ยังเลย
เอ้ยแต่ตัว น่ะ มันตะรัวกระหม่อมแต่ละนี่
เอ้วัด วัดวัด
นี่วัด
เบิด
วัด วัดวัดลัง แม่ก็นิ่งอ่ะไปอะไรอู้วัดอ่ะวัดจ้า ยุบ
<laughs> ตามเจงเท่าไหร่
ดิ่งล่ะดิ่งล่ะ ดิ่งล่ะ
อันนี้ตะกรามา
ตะกรามา
ก็การทำ ก็ เอากะทิมะพร้าว คั้นเอาน้ำแล้วก็มาต้มคั่วให้ได้กะทิแล้วก็ผสมกับ ข้าวเหนียวแช่ ให้เข้ากันแล้วก็เอาไปห่อเป็นข้าวต้ม ข้าวต้มแล้วก็เอาไปนึ่งเอาไปต้มเป็นข้าวต้ม ได้ข้าวต้มนี่กำลังต้มข้าวต้มไว้ข้าวต้มใบตองกล้วยกำลังต้ม ให้สุก เพื่อฝากลูกหลานที่อยู่กรุงเทพเข้ามาไม่ได้เนื่องจากโควิด เจอกันครบตัว เออกันครบสัก ขนมใบตองกล้วย ทุกท่านก็หัดทำมาดูการทำข้าวต้ม ใบตองกล้วยนี่ก็ อันนี้คือข้าวต้มใบตองกล้วยเป็นข้าวต้ม ใบมะพร้าว แช่แช่ ต้ม เอา ใบมะพร้าว ใบกล้วยใบตองกล้วยก็ นำไปฝากลูก ทางบ้านที่ทำงานกรุงเทพ มา